สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมสิพามาเบิ่ง ตุ๊กแกใหญ่ครับตุ๊กแกยักษ์ อยู่ใน บ้านหรือว่าบ้านสวนของผมนะครับตัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมสิพาไปรับชมเบิ่งครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน เนาะพี่น้องเนาะไป ติดตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่ใต้ถุน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆแล้วผมสิซูมเข้าไปให้เบิ่ง คักๆเลยครับนี่ เพิ่นนอนอยู่ใต้ถุนบ้านครับนี่ เห็นบ่ครับนี่แป๊บ ที่มีแป๊บสีเขียวๆพี่น้อง จ้า ผมสิ ไปให้เบิ่งครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ นะครับ แต่ต้องไปซูมเข้าไปให้เบิ่งครับใหญ่คักเดี๋ยว พิกัดเบิ่งอยู่ที่แป๊บ หรือว่าท่อสีเขียวที่ผมเอาไว้ใต้ถุนบ้าน สิมีจิ้งจกน้อยอยู่ตัวหนึงแล้วก็อยู่ ในข้างๆเนี่ยครับนี่ เดี๋ยวซูมพาซูมเข้าไปให้เบิ่ง ใหญ่ขนาดพี่น้องใหญ่ขนาด โอ้เป็นไงพี่น้อง เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังนอน นี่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 ให้เบิ่งคักๆเลยครับผม ใหญ่ครับ บ่รู้เพิ่นมาอยู่ได้จังไดเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ สุดยอดเลยครับใหญ่ เนี่ย อันเนี้ยเป็นจิ้งจกครับเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวนี้ เรามาเทียบกับ ไอ้เจ้านี่โตไล่ๆนี่พี่น้องที่ผม ผมก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายไกลเนาะย้านมันกัด ใหญ่ต่างกันขนาดครับใหญ่ อาจจะได้เป็นโตละ โลพุ่นละครับ ความใหญ่ของเพิ่น เนี่ย สุดยอดเลยครับใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง เทียบกับเพิ่นนี่นี่นี่กำลัง นี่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 กำลังสิแล่นเข้าไปหา แต่เพิ่นนี่ตัวใหญ่แฮงครับพุ่น โอ้ อ่าเดี๋ยวผมพา เลาะเบิงแล้วสิพาขึ้นไปเบิง ทางข้างบนบ้านนำพี่น้อง ว่าเป็นจังไดครับนี่ เนี่ยครับเพิ่นนอนอยู่ จุดนี้แหละครับ ไป ผมจะพาขึ้นเบิ่งข้างบนบ้าน เนี่ยเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับนี่นี่นี่ตีนเพิ่นฮะ ขนาดหางเพิ่นนี่เด้นี่หางใหญ่ขนาดนี่เอ้ยน่ากลัวมากเลย ครับอีกตัวหนึ่งอยู่เทิงพูโอ้ติบเข้าไปแล้วพี่น้อง ไปผมสิพาขึ้นไปเบิ่งมีอีกบ่อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนบ้านนี่บ่ได้มาอยู่โอ้หลายเดือนแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับเนี่ยไปพาขึ้นเบิ่งข้างบนบ้านครับว่าเป็นยังไงกลายเป็นบ้านตุ๊กแกโตยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับบ่แม่นมีแถวฝาผนังนี่บ่ผมพาเข้าไปเบิ่งครับ เปิดประตูแป๊บนี่ มีบ่บ่มีให้ลุ้นไปนำกันอ๋อนี่นี่นี่พี่น้องนะครับ เห็นบ่นี่ครับ ไข่ไข่ไข่กับแก่นี่ครับอยากไข่ตุ๊กแกแปลว่ามันเพิ่นเริ่มออกไข่แล้วนี่โอ้บ่ได้มาหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ เริ่มมีไข่แล้วนี่โอ้ตัวใหญ่แห้งเริ่มออกแม่แพร่ลูกครับกลายเป็นบ้านตุ๊กแกแล้วเนี่ยไข่เพิ่นเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ